แหน่งหลายๆอย่างเรื่อง rack เรื่องอะไรมันก็จะติดไปหมดแล้วครับ
ก็เลยต้องทำที่เก็บน้ำมันเครื่องใหม่
ก็เราต้องอาจจะมีต้องปาดต้องตัดต้องอะไรนี่หน่อย ก็ ยังมีต้องเก็บรายละเอียดอีกเยอะช่วงล่างก็ กระด้างมากแข็งเกินไป
อืม
น่า อาจจะเป็นเพราะว่าของ มันเป็นของสำรองของคันโน้นนะ
อืม
แล้วก็ ระบบเบรกรู้สึกเพลากลางก็ยังมีสั่นๆแล้วก็เดี๋ยวต้องเช็คเฟืองท้ายข้างหลังกับไอ้ limited slip ว่า มัน เสียหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
ก็ยังต้องแก้เยอะอยู่ครับ
อืมแล้วนี้ผมถามพี่ออสหน่อยเลยตอนแรกพี่ออสใช้ Strada ตัวเก่าทำใช่ไหมสำหรับโปรเจกต์นี้
ก็ไหนๆเราจะทำเครื่อง MIVEC ที่อยู่ใน ตัวเตี้ย
อ่า
ก็เลยว่า เปลี่ยนโฉมให้มันเข้ากับตัวเครื่องใช่ไหม
อ่า
เพราะเครื่อง MIVEC ก็จะเป็นแบบต้องหน้าตาโฉมใหม่หน่อย
อ๋อ
ประมาณนั้น
ก็เลยเปลี่ยนโปรเจกต์เลย
ครับ เดี๋ยวพาไป ดูคร่าวๆอันนี้ก็คือ
เราต้องทำอะไรบ้างอะเนาะ
ย้ายแบตเตอรี่ทำสายไฟอะไรที่ เราเคยถ่ายรีวิวไว้นะครับ
อือฮึ เราต้องย้ายแบตเตอรี่มาไว้ในรถอะไรครับเพื่อเวลาขับมัน
ก็หนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการ balance รถ
balance รถ
สองก็คือเรื่องของการ service เรื่องของอุณหภูมิในห้องเครื่องที่มันสูงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เรื่องอุบัติเหตุเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เราก็เลยย้ายเข้ามาไว้ตรงนี้
ซึ่ง เราย้ายแบตเตอรี่เข้ามาข้างใน นะครับ
อืมโอเคพี่ออสพาชมหน่อยได้ไหมครับ ว่า ไอ้ MIVEC ตัวเตี้ยเนี่ยมันต้องทำอะไรบ้างทำไม เอาเครื่อง MIVEC ลงเลยไม่ได้
ตอนนี้เราก็ยัง หาความเป็น standard ก่อนหาความสมบูรณ์มันก่อนเพราะว่าเราเอาเครื่อง MIVEC มาลงใช่ไหมครับก็เกี่ยวกับเครื่อง กล่องเรื่องสายไฟ คือเราไม่ได้ยกระบบมาทั้งหมด
อือฮะ
เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยขาดตัวนู้นขาดตัวนี้อะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็ไม่เหมือนกับเอาตัวสูงไปทำเพราะว่าสายไฟเขาจะเป็นของเขาอยู่แล้วใช่ป่ะ
อ่า
พอเราเอามาลงในตัวเตี้ยซึ่ง ระบบไฟอะไรมันจะไม่เหมือนกัน
อืม
มันก็ต้องแก้ไขกันเยอะครับ
อ๋อก็คือมันมีคนบางคนเขาก็เอาไอ้ตัวสูงไปโหลดเตี้ย เพื่อที่จะได้ MIVEC
ก็อาจจะคล้ายๆกันครับ
อ่า
แต่ว่าเขาอาจจะทำง่ายกว่า
แต่ของเรานี่คือเอาตัวเตี้ยมาเลย นะครับ
ก็คือ
ตัวเตี้ยแล้วก็เอาเครื่อง MIVEC มาลง
เหล็กยังอยู่ครบครับ ก็ ย้ายแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้คือเรายังไม่ได้เน้นเรื่องการ
อ่า
modify เรายังไม่ได้เน้นเรื่องของการ modify ก็มีการเก็บสายไฟนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องลงแปลงแท่นเครื่อง นะครับแปลงจุดยึดอะไรต่างๆเรื่อง rack เรื่อง นะครับแต่อุปกรณ์เนี่ยผมพยายามหาของเดิมมาใส่ก่อนเพื่อ เราจะหาความสมบูรณ์ของมันก่อนว่า สมมติว่าตัวสูงเนี่ย เริ่มที่ standard เนี่ยเขาวัดแรงม้ากันได้ประมาณสัก160ตัว ใช่ไหมครับในลักษณะของสายไฟหรืออุปกรณ์ที่ครบ คือเอาว่ารถเขาเป็นโรงงานไม่มีปัญหาเนี่ยเขาจะได้ประมาณ160กว่าตัวซึ่งโรงงานเคลมไว้ประมาณ181ใช่ไหมครับเขาอาจจะได้160 170ก็แล้วแต่ dyno ใช่ไหมครับแต่ว่าของเราเนี่ย เราแปลงหลายอย่าง นะครับทั้ง แล้วที่เล็กลงเฟืองท้าย ที่ไม่ใช่เบอร์เดิมนะครับจุดยึดเครื่องเปลี่ยน แล้วก็ เราก็เลยทำเพื่อที่จะ
กลับเป็น
ทำ
standard ให้ได้ก่อน
เอาเริ่มที่ standard พูดง่ายเราจะ
แล้วค่อยๆปรับไปเรื่อยๆอ่า
ได้ไม่หลงทางคือ
โอเค
ถ้าสมมติว่าตัวเนี้ยขึ้น dyno มา ได้120แรงม้า
อ่า
ไม่ใช่ละเราต้องไปหาอะไรที่อาจจะมีข้อผิดพลาดในการทำเราแล้ว
อ่าฮะ
ใช่ไหมครับถ้าสมมติว่ามันได้มาใกล้เคียงอย่างเช่นสมมติเขาวัดกันอยู่สมบูรณ์อยู่ได้สัก160ม้าเราได้มาสัก150ม้าหรือ140กว่าม้าเนี่ย เราก็ถือว่า โอเคอยู่ใกล้เคียงอยู่
ใกล้เคียง standard อืม
ก็แปลว่าอาจจะมีข้อผิดพลาดไม่มากแล้วเราก็หาเพราะว่าตอนนี้เรา พอมันสมบูรณ์
อือฮึ
สมมติว่าโอเคเราโชคดีเราได้มา160ม้า
อือฮึ
ตามสเปคที่ หลายๆคนที่เขาได้กัน
เออ
เราก็จะได้เริ่มเปลี่ยนหัวฉีดทำปั๊มทำเทอร์โบทำอะไรซึ่งตอนเนี้ย
modify อืม
ถ้าเกิดเราทำอะไรไปแล้วเนี่ย แล้ว มันไม่ได้ดีขึ้น มันแย่ลงหรือมัน เราก็ได้รู้ว่าเราทำอะไรไป
เออโอ้โห
ใช่ไหมครับเพราะถ้าเกิดว่า
ไอเดีย
เราไม่เริ่มที่ standard เราไปเริ่มที่มาถึงก็เรื่อยๆทำเลยถ้าโชคดีมันก็ไม่มีปัญหา
เออ
ถ้าเราโชคไม่ดีเราอาจจะเสียเงินเยอะ
เราก็ไล่ไปเรื่อย
ปัญหาคือว่า เราจะใช้เงินกับการที่แบบว่า เฮ้ยอันนี้ พอเปลี่ยนแล้วเอ้าไม่ใช่อันนี้เหรออะไรเงี้ย
เอ อโอ้โห
สมมติว่าเปลี่ยนหัวฉีด
เข้าใจเลยอือฮึ
ไปเฮ้ยหัวฉีดตัวนี้ไม่ดีเปลี่ยนหัวฉีดตัวใหม่ไปอีกเอ้าตัวนี้ก็เหมือนเดิมอีก
อือฮึ อือฮึ อืม เออ
กลายเป็นว่าเราต้องซื้อ2ครั้ง
อืม
เพราะนั้น เรา
กลับสู่ standard ก่อนแล้วค่อยไล่ออกมา
หาความเป็น standard ก่อน
เออ อืม
ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะเอาเครื่อง standard ไปลองวิ่งก่อนว่าวิ่งไปแล้วมีอาการ drop ไหมเพราะว่าของเราเนี่ยเราตัด speed sensor ออกเพราะว่าเราไม่ได้มี
อืม
เฟือง ABS
อือฮึ
4 ล้อ
อืม
เราก็เลยตัดออกนะครับ แล้วก็พยายามหาความสมบูรณ์ของมัน
เข้าใจโอ้ดีมากเลยพี่วิธีการแต่งรถที่ถูกก็คือกลับไปสู่ basic แล้วค่อยๆไล่จะได้รู้จุดที่มันชัวร์
ใช่ คือ รถเนี่ย ถ้าไม่สมบูรณ์อย่าคิดจะแรงถ้าสมมติว่ารถคุณปกติไม่มีปัญหาทุกอย่าง perfect แล้วอะไรแล้ว
ค่อยมา
แล้วเราค่อย up
อือฮึ
มันจะเป็นการที่ เดินแล้วอ่ะไม่หลงทางพลาดน้อยเสียเงินน้อย
บอกต้องทำ ที่เก็บน้ำมันเครื่องใหม่
ก็เป็นอ่างน้ำมันเครื่องครับ
ต้องทำใหม่เลยครับ
ก็ต้องตัดต่อใหม่ เพราะว่า พอวางลงไปแล้วมันก็จะชนตัวปีกนกข้างล่างใช่ไหมครับตัว
ที่บอก
ลูก หนวดกุ้งซึ่ง
ตามที่บอกอือฮึ
ใช่
อือฮึ
แล้วก็เรื่องของตำแหน่งหลาย ๆ อย่างเรื่อง rack เรื่องอะไรมันก็จะติดไปหมดแล้วครับ ก็
ก็เลยต้องทำที่เก็บน้ำมันเครื่องใหม่
เราต้องอาจจะมีต้องปาดต้องตัดต้องอะไรนิดหน่อย อันนี้ก็คือจะเป็น standard เทอร์โบอะไร standard พยายามหาของ standard มาใส่
แล้วตัวนี้ใช้น้ำมันเครื่องกี่ลิตรครับ
ผมว่าถ้า
standard นะ
standard ตัวนี้ก็ ประมาณ7 ลิตรกว่าๆเนาะ
7 ลิตรกว่า
ใช่เกือบเกือบ8 ลิตรอ่ะ 7 ลิตรกว่าๆอันนี้เราตัดออกไปประมาณเกือบลิตร
เกือบ8 ลิตร อืม
ก็ ตอนนี้ก็ยังกลัวมีปัญหาเรื่องน้ำมันเครื่องมันอาจจะน้อยเกินไปหน่อย เพราะว่า ตัวนี้มันเยอะนะ แล้วเราก็พอเราตัดอ่างน้ำมันเครื่องไปน้ำมันเครื่องมันก็จะน้อยลง
อืม
ก็จะเป็นข้อเสียหน่อย
อือฮึแล้วพี่ออสใช้น้ำมันเครื่องอะไรเนี่ยตัวนี้
ณตอนนี้นะครับใช้เบอร์ 10W40
10W40
ของ Liqui Moly
Liqui Moly
ตัวที่เป็นกล่องสีฟ้าเดี๋ยวผมให้ดู ตัวเนี้ยเป็นตัวตลาด
อ่า
ที่ ทำตลาดเกี่ยวกับรถกระบะนะของ Liqui Moly นะ
อืม
หลายๆคนใช้ก็บอกว่าดีครับ เพราะว่าสเปคมัน รองรับพวกรถ common rail แล้วก็ เรื่องของ เสียงที่เงียบลงทนอุณหภูมิได้สูงอะไรเงี้ยครับแล้วเสียงเหมือนกับรถมีความเหมือนใส่แล้วมีความลื่นอะไรเงี้ย เสียงเงียบลงอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ ไอน้ำมันน้อย
อืม
ครับ
เอ๊ะโดยปกติเครื่อง standard ของมันคือ 10W30 ใช่ไหมแต่อันนี้เป็นรถ
ใช่ใช่ทีนี้
แข่งหรือว่าไงครับ
รถใหม่ๆเงี้ย 10W30 ก็ใช้ได้ หรือรถที่ใช้งาน ไม่ได้โหดเกินไปอะไรเงี้ยครับ แต่สำหรับคนที่ตกแต่งบ้างอะไรบ้างเงี้ยผมว่าเพิ่มเป็นเบอร์ 40 มันก็จะทนอุณหภูมิเรื่องความร้อนเรื่องอะไรได้ดีดีมากขึ้นครับเสียงเครื่องก็จะเงียบกว่า
อืม อืมขอพี่ออสใช้ตัวนี้
นะครับ ซึ่งจริง ๆ มันก็ไม่ได้ต่างกันครับ
อือฮึ
ไม่ได้ต่างกันมากแต่ว่าตัวเนี้ย
แล้วตอนแข่งใช้ตัวนี้ไหม
ตัวตอนเดี๋ยวตอนแข่งเดี๋ยวเราจะไป ดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าเครื่องตัวเนี้ยมันเป็นบล็อกใหม่สำหรับผมนะคือเหมือนกับว่า
อือฮึ
ผมก็ไม่มั่นใจว่า น้ำมันที่มันหนืดเกินไปอ่ะมันจะเหมาะสมหรือเปล่า อย่างเราไปใช้เบอร์50เบอร์60เราไม่รู้ว่าเครื่องนี้เหมาะสมหรือเปล่า แต่ตอนเนี้ย เบอร์30เบอร์40ใช้ได้แน่นอน
อืม
นะครับ
อืม
คือบางครั้งเราไป over spec มากเกินไปก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ดี
อืม
เพราะว่าบางครั้งทางเดินน้ำมันของเขาเนี่ยเล็ก เพราะว่าเขาทำไว้สำหรับน้ำมันที่ค่อนข้างมีเบอร์ที่ไม่สูงเกินไปอย่างเงี้ยครับ แล้วเราไปใช้น้ำมันที่มีความหนืดเกินไป แล้วมันทำให้แบบว่า อาจจะ การส่งผ่านน้ำมันอ่ะ น้ำมันอาจจะเดินทางได้ไม่ดีอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีผลก็ได้
อืม
ซึ่งอันนี้เรายังไม่ลองนะ แต่ว่าด้วยสเปค ของตัวน้ำมันเครื่องเกรดแข่งอ่ะส่วนมากคือว่า มันก็มีความใสของมันว่ามันเป็น fully synthetic นะครับมันก็ อันนั้นก็คือเราเดี๋ยวเราลองทดลองดูอีกทีเพราะเราก็ ยังไม่กล้าบอกไปว่าใช้เบอร์ที่มันหนืดมากๆแล้วมันจะดีสำหรับเครื่องตัวนี้
อืม
แต่เบอร์30เบอร์40เนี่ยครับโอเคเลยใช้ได้
ได้สำหรับรถ
ครับใช้ดี
standard ทั่วไปแล้วพี่ออสเห็นบอกว่าขายน้ำมันเครื่องด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของ liquimoly ทั้ง
อ่าฮะ
เกือบทั้งหมดเลยนะครับก็
อ่าฮะ
ฝากร้านเพื่อนๆนะครับ เป็น39 A-TECH นะครับ ก็ search หาดูได้ครับพอดีผมขายในออนไลน์ด้วยนะครับก็
ฝากลิงก์ไว้เดี๋ยวผม
ฝากลิงก์ไว้แล้วก็เดี๋ยว
ถ้าใครสนใจก็กดซื้อได้เลยใช่ไหม
ครับลองติดตาม ลองเข้าไปดูที่หน้าร้านได้ครับ นี่ก็กำลังไล่ครับเพราะว่ายังมันไม่ใช่แค่เรื่องเครื่องอย่างเดียวมันก็ยังเรื่องเกี่ยวกับ ช่วงล่างเรื่องอะไรพวกนี้ครับเพราะว่า เราจะต้องทำน้ำหนักตัว รถตัวนี้ให้อยู่ในกติกามันอยู่ที่ 1,465
อืม
ซึ่งโอเคแหละเราเบากว่าเครื่องใหญ่แต่ว่า ด้วยแรงม้าด้วยแรงบิดเราก็น้อยกว่าเขาด้วยมันก็เป็นกติกาที่เขาเขียนกันขึ้นมาเพื่อให้เราแข่งขันร่วมกันได้อะไรเงี้ยครับ
อือฮึ
แต่ว่าก็ ต้องลองไปดูอีกทีว่าเราจะพอวิ่งไปกับเขาได้ไหมเครื่องตัวนี้อะไรเงี้ยซึ่ง
อือฮึ อือฮึ
เดี๋ยวเรายังมี รายละเอียดอีกเยอะครับเกี่ยวกับการ setting เพราะว่า บาง โช้คหรือเบรกหรืออะไรบางตัวเนี่ยเราก็เอาเป็นตัวที่เป็นตัวสำรองมานะซึ่งมันบางทีมันก็ไม่ได้สมบูรณ์ 100% หรอกเราแค่เอามาทำมาลองวิ่งก่อน เอามาทดสอบก่อนถ้ามันดีมันได้แล้วเราค่อยเอาของที่
อือฮึ
ดีที่สุดของเรา
อือฮึ
เท่าที่เรามีนะดีที่สุดของเรา
ดีที่สุดที่เรามี
ที่เรามี
อือฮึ
เอามาใส่นะเพื่อ ให้พร้อมกับการแข่งขันที่บางแสนอีกประมาณสัก2 เดือนกว่าๆ
2 เดือนกว่าประมาณเดือนไหนมิถุนา
ปลายเดือนมิถุนาครับ
ปลายมิถุนาพี่ออสทำคนเดียวเลยเหรอเนี่ย
โดยส่วนใหญ่ครับโดยส่วนใหญ่
อืม
ก็อาจจะมีบางส่วนที่เพื่อนมาช่วยทำบ้างอะไรบ้างก็อาจจะเป็นอย่างสายไฟอย่างเงี้ยให้ช่างเปรมเขาดูแลอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อย่างพวก body พวกสีพวกอะไรก็ผมก็เอาไปอู่สีบางหมัดให้เขาดูแลให้
อืม
ส่วน ตัวเครื่อง แล้วก็เดี๋ยวการตกแต่ง modify เนี่ย เราก็ เป็นการที่ทำเองเดี๋ยวเราจะต้องมีเปลี่ยนหม้อน้ำนะครับอินเตอร์
อืม
นะครับเปลี่ยนเทอร์โบเปลี่ยนท่อไอเสียก็อยากลอง standard มันเฉยๆว่า standard มันเนี่ย feel มันเป็นยังไงบ้างเพราะว่า เราเคยขับแต่อยู่ในตัวสูงนะ แล้วก็เป็นรถที่ standard ของเขามันก็สมบูรณ์มันก็ขับดีครับนุ่มนวลดีอะไรดีแรงดีแต่พอมาอยู่ในรถประเภทแบบรถแข่ง มันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งมันจะไม่เหมือนกัน
อือฮึ
อันนั้นก็ขับนุ่มนวลสบายสบายนี่ก็จะแข็งกระด้างหน่อย
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเราขับบนท้องถนนนะดูอาจจะแข็งอาจจะดูควบคุมยากแต่เวลาเราแข่งมันก็อาจจะดีอีกแบบนึงซึ่งอันเนี้ยเรายัง
อืม
setting ไม่100%หรอกคือเหมือนกับว่ามันต้องแก้ไขเยอะเพราะว่า ด้วยตัวเครื่องที่อาจจะเบาขึ้นโช้คเราอาจจะแข็งเริ่มแข็งไปแล้ว
อืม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 
เราอาจจะต้องไป เซตเพื่อให้โช้คมันนิ่มลงมาหน่อยหรืออะไรเพราะว่าตอนนี้ผมยังหาจุดไม่เจอเพราะว่า
อืม
หรือว่ากันโคลงที่เราใส่เนี่ยมันเป็น ของ triton ตัวใหม่นะกันโคลงมันใหญ่ เราก็ไม่รู้ว่า ไอ้ที่กระด้างที่มันยังไม่ดูไม่นิ่งดูอะไรเงี้ย มันอาจจะเป็นที่กันโคลงไหมอะไรไหมเนี่ยเราต้องไล่หาครับ
อืม เพราะมันแปลงเครื่องมามันก็ต้องค่อยๆไล่ไป
ใช่เพราะว่าเราแปลงช่วงล่างแปลงหลายๆจุดด้วยมีการบ้านให้ทำครับ
อืม
เดี๋ยวเราก็ยังมีเวลาอีก2 เดือน
2 เดือนตามกันดู
นะครับ ครับ
แล้วก็ไอ้เครื่องที่ไปใส่บล็อกการ์ดก็ตอนนี้ยังไม่เสร็จ
ตัวนั้นเนี่ยคือสมมติว่าเราทำระบบ ขอ
standard เสร็จ
งตัวเครื่อง standard ใช่ไหมครับ ตัวนั้นเป็นตัว modify
อืม
เราจะเริ่มที่เครื่อง standard ถ้าสมมติเครื่อง standard เนี่ยทุกอย่างมันสมบูรณ์ perfect ดีอะไรดี สมมติว่า ผมทำแรงม้าเครื่องตอนนี้ออกมาได้300แรงม้า เราเอาเครื่อง modify ลงเราก็จะได้รู้ว่า ใน step เดียวกันเครื่อง modify เรา มีแรงม้าเพิ่มขึ้นไหมดีขึ้นไหม
อืม
อะไรเงี้ยครับ
โอเค
มันเป็นแบบเหมือนการทดลองนะ
อืม
ถ้า สิ่งที่เราคิดว่าดี แต่ใส่ไปแล้วมันอาจจะไม่ดีก็ได้ ก็เป็นไปได้ครับ
อืม อืม
เป็นไปได้หลาย ๆ ส่วนแต่ว่า เราทำแบบตามหลักการนะ ว่าถ้าทำแบบนั้นมันควรจะน่าจะดีแต่ถ้า
มันน่าจะด้วยเหตุและผล
ได้เหตุและผล แต่ถ้ามันไม่ดีก็ต้องถอยกลับมาที่
อืม
standard
<laughs>
อะไรหลายอย่างเงี้ยครับ
โอเคครับ
ครับรถ circuit ก็เน้นประมาณแบบว่าให้จบการแข่งขันอ่ะ
อืม
เพราะว่ามันใช้ระยะเวลานานก็คือถ้ารถ เอาไว้ใช่ว่าให้จบการแข่งขันเขียนว่ารถที่มีปัญหาน้อยที่สุด ใช่ไหมครับดีที่สุดปัญหาน้อยที่สุดก็โอกาสชนะเยอะที่สุด
ปัญหาน้อยที่สุด
ใช่ ถ้ารถแรงมากแต่ปัญหาเยอะ
ก็ไม่ออกไม่
ก็ไม่ประสบความสำเร็จรถแรงน้อย
สำ
ปัญหาน้อยก็ไม่ใช่ว่าประสบความสำเร็จ
มันต้องมีจุดกึ่งกลางของมัน
ใช่ มันต้องหาจุดที่เหมาะสำหรับเราอะนะ
อืม
เราก็ต้องหา เพราะว่านี่รถพอเพิ่งขับเคลื่อนได้เครื่องมันก็กองทิ้งไว้นานใช่ไหมตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่ามันสมบูรณ์แค่ไหนไง
อืม
สายไฟก็ wiring ใหม่อย่างเงี้ย
ไล่กันไป
ก็ต้องไล่ความสมบูรณ์แต่ตอนนี้เรา เมื่อกี้ลองออกไปวิ่งคร่าวๆดูแล้วตัวเครื่องไม่น่าจะมีอะไรมาก แต่ว่า ช่วงล่างอ่ะน่าจะเยอะ
อืม
<laughs> ต้องเก็บช่วงล่างอีก
เดี๋ยวเราไปเก็บช่วงล่างก่อนแล้วก็มาลองเครื่องใหม่
ครับ ใช่ใช่ใช่
นะเดี๋ยวเราจะติดตามพี่ออสกัน
ครับ
อย่าลืมกดติดตามใช่ไหม
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเรานะ กดตาม
อ่า
แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจากสภาพอย่างเงี้ยเดี๋ยวยังไงเป็นไงต่อ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องค่อยๆ
โอเค
หางบซื้
อือหือ
<laughs> อของแต่ง
โอเค
ครับ
ครับสวัสดีครับพี่ออสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ